สวัสดีเพื่อนๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็น เมื่อกี้กินไอศกรีมแล้วก็ยุงกัดเยอะมาก ข้อเสียของหน้าฝนคือคุณจะไปในป่าไม่ได้ คุณอาจจะเป็นไข้เลือดออก ด้วยความห่วงใยและหวังดี เพราะฉะนั้น คุณก็จะต้องไประมัดระวังเป็นไข้เลือดออก แล้วยุงหน้าฝนกัดเจ็บมาก กัดเจ็บมากจริงๆ นี่หนองน้ำ กัดเจ็บมากจริงๆ หนองน้ำ น้ำก็ขึ้นเยอะเหมือนกัน เราให้ดู หนองน้ำนะ นั่งทำคลิปบรรยากาศใต้ต้นไม้ไม่ได้เลย ยุงเยอะ ถ้าทำในห้อง พรุ่งนี้ก็มีกำหนดการว่าจะออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียน ก็ไปเรื่อยๆ ทำตัวให้เป็นประโยชน์ คือถ้าเรามีพร้อมแล้วเราก็ต้องแบ่งปันบ้างให้บ้างเล็กๆน้อยๆ จะเอาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ นี่ต้นมะขาม มะขามกำลังเป็นดอก ดู น่าจะเอาไปแกงอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยเป็นดอกเลย แต่เราไม่รู้นะว่ามันเป็นมะขามเปรี้ยวหรือมะขามหวาน นี่บรรยากาศหนองน้ำ แต่เขาตัดหญ้าอย่างเรียบร้อยเลย ทุกหย่อมหญ้า หญ้าจะโดนตัด ดูแลอย่างดี อันนี้มีแต่ดอกมะขามเต็มไปหมดเลย ยุงกัดนี่มันคันมากเลยนะ หนองน้ำก่อนหน้านี้ในช่วงหน้าแล้งน้ำก็จะไม่ขึ้นสูงแบบเนี้ย แต่นี่น้ำขึ้นสูง ก็มีกอบัวอยู่ตรงนั้นด้วย ทางนั้นก็จะเป็นทางไปเก็บตะลิงปิง ดูหนองน้ำ มีกอบัวเยอะเลย กอบัวเยอะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นถนนใหญ่ ถนนไปทางบ้านหนองผือ โอ้ ดูต้นมะละกอต้นนี้ดกมาก เพื่อนๆ ดู ไม่ ต้นผู้หรือต้นเมียเราก็ไม่รู้ แต่มันดกมาก ดกมากดู โอ้ย เสื้อจะหล่น นี่ ดกนะ แต่ว่ามันก็ลูกไม่ใหญ่มาก แต่ไม่รู้ว่าต้นผู้ต้นเมีย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็น ทักทายทุกคนแฟนคลับ คือมันก็ยังไม่ได้ถึง 1 ดอลลาร์นะ 1 ดอลลาร์ประมาณ 34 บาท ก็รอก่อน ก็ดูๆ ไป จะสรุปให้อีกทีหนึ่งสิ้นเดือนว่า ก็คือตอนนี้สรุปว่าภาพกับสตอรี่ ภาพนิ่ง ข้อความขึ้นปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดเร็วมากของเรานะ ของคนอื่นเราไม่รู้ เพราะก็ไม่มีใครมาบอก แต่ว่าคลิปวิดีโอที่พูดยาวพูดเยอะพูดอะไรเงี้ยไม่เป็นผล ไม่มีผลเลย ข้อความลงปั๊บขึ้นเหรียญเลย แต่วิดีโอขึ้น 0.2 0.1 รันทดมาก นี่คือข้อมูล ณ ตอนนี้ แต่เราก็สงสัยว่าโบนัสกับโฆษณาเรียวของเราไม่ขึ้นนะ ของเรามันจะขึ้นเนื้อหาจากรายได้ รายได้จากเนื้อหา แล้วก็ดาว การสมัครสมาชิก โฆษณาสปอนเซอร์ ประมาณนี้ เดี๋ยวได้ความยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟัง โอเค โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย